สวัสดีครับผมช่างหนึ่งครับจากตะวันโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราก็มีภารกิจนะครับโซล่าออนกริดนะครับขนาด 3.6 กิโลวัตต์นะครับณตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งนะครับส่งมอบงานเรียบร้อยนะครับรันระบบเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้เต็มที่นะครับเต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานติดตั้งนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับรุ่น Solax นะครับ ขนาด 3.6 กิโลวัตต์นะครับ ตู้ Commander นะครับผมใช้เป็นของซีเมนส์ครับ เก็บงานนะครับ เข้าสายนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับชุดนี้นะครับก็ ใช้สำหรับช่วยลดค่าไฟตอนกลางวันนะครับไม่ว่าจะเปิดแอร์เปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างในบ้านนะครับ ก็ประมาณเดือน 1,800 ถึง 2,400 นะครับต่อเดือน นะครับอยู่ที่แสงแดดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อกับสอบถามกับร้านตะวันโซลาร์เซลล์ของเราดูนะครับกับเบอร์โทรผมช่างหนึ่งนะครับ096 265นะครับ2465นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์นะครับ ที่ร้านตะวันโซล่าเซลล์ของเราดูแลนะครับติดตั้งระบบของโซล่าเซลล์ระบบออนกริดนะครับ
เราก็จะเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการ
กูจะทิ้งช่วงไงจ๊ะ